สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงทางรถไฟความเร็วสูงที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะ เดี๋ยวก็จะได้ไปถ่ายให้ดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราก็เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆของที่นี่มาฝากก่อนนะคะ เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สำหรับที่นี่เมืองฟินแลนด์นะคะ ก็บรรยากาศสวยงามนะ ก็อดใจไม่ไหวที่จะได้เก็บคลิปพวกนี้มาฝากนะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนค่ำๆนะคะ ที่เราเดินมาแถวนี้นะ แถวนี้เขาจะเรียกว่าแถวเมโซล่าเมืองฟินแลนด์นะคะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนนี่แหละ จะมีแม่น้ำ จะมีสวนหย่อมให้เราเดินเล่นนี่แหละ แล้วก็จะมีร้านกาแฟร้าน gift shop ด้วยนะสำหรับที่นี่นะ นี่นะ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นร้านกาแฟนะ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดูนะว่าข้างในร้านกาแฟของที่นี่นะเขาตกแต่งกันยังไงอะไรอย่างนี้นะสำหรับร้านกาแฟเมืองหนาวนะ แต่ว่าเราเองก็พาเดินชมก่อนนะ เดินชมความสวยงามของที่นี่นะ บางครั้งนะบางครั้งเวลาแสงแดดส่องมากๆนะเรานึกว่าไฟไหม้เลยนะ คือความมหัศจรรย์น่ะ ความมหัศจรรย์ของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีน่ะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีแค่ต้นไม้บางชนิดนะ ก็คือเนี่ยต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเป็นคนที่นี่เขาจะเรียกว่าต้นกุ้ยโหวนะ ก็คือต้นนี้นะเขาจะเปลี่ยนสีในช่วงจะเข้าฤดูหนาวนะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นคริสต์มาสน่ะเขาจะไม่เปลี่ยนเลยนะ ก็สีเขียวยังไงก็สีเขียวอย่างนั้นน่ะ เฉพาะต้นคริสต์มาสนะเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนสีเลย เนี่ยดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศเราเองเราก็อดใจไม่ไหวนะที่จะเก็บคลิปมาฝากทุกๆคนนะ เราเองเราคิดถึงนะ เราคิดถึงทุกคนแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับไปนะ เราจะกลับไปถ่ายทางรถไฟความเร็วสูงให้ดูนะ ความสวยงามของที่นี่ก็ทำให้เราอดใจไม่ไหวนะที่จะถ่ายมาฝากทุกๆคนนะดูดูดูนะ ดูนะ มันสวยงามจริงๆนะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของที่นี่นะจะอยู่ในช่วงของเดือนก่อนที่จะถึงเดือนตุลานะประมาณนั้นนะ ก่อนที่จะถึงเดือนตุลานะสิงหากันยานะ กันยานะช่วงเดือนกันยานี่แหละ เขาจะเปลี่ยนสีแบบบางครั้งอ่ะเราก็ตกใจเลยนะก็เรามาเห็นนะ แบบว่าพอมองอีกทีนึงต้นไม้มันร่วงหมดแล้วไงเนี่ยดูต้นนี้นะ เพราะว่า พอหนาวหนาวจัดมาน่ะ พอเขาเปลี่ยนสีเสร็จแล้วน่ะ เขาก็จะร่วงอ่ะ เขาจะร่วงเหมือนใบไม้ตายน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ นี่แหละก็คือเขาร่วงมาเยอะแล้วนะ ก็จะมีบางกิ่งแล้วก็บางต้นน่ะ ที่เขา เพิ่งจะเปลี่ยนสีก็มีอย่างนี้นะ มาดูความมหัศจรรย์นะ เราน่ะชอบบรรยากาศอย่างนี้ด้วยไง เราก็เลยอดใจไม่ไหวแหละที่จะเก็บคลิปมาฝากทุกๆคนนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟของที่นี่ ร้านกาแฟของเมืองหนาวนะ เขาก็ตกแต่งได้น่ารักนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะ เนี่ย บรรยากาศข้างในร้านกาแฟนะ เขาก็จะมี ขนมให้เราเลือกนี่แหละ เป็นขนมเป็นกาแฟนี่แหละ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ ก็มีหลายแบบนะ มีหลายแบบ แล้วแต่เราจะเลือกกินนะ ด้วยข้างในก็จะตกแต่งประมาณนี้นะ ก็จะมี gift shop อยู่ในตัวนะ มีของขายเล็กๆน้อยๆอยู่ในตัวแหละ เนี่ยเราก็ได้ขออนุญาตเขาถ่ายคลิปมาให้ดูนะ สำหรับการตกแต่งร้านกาแฟของเมืองหนาวนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะ ชากาแฟมีนะคะ ข้างในนะ ข้างใน ก็สำหรับที่นี่นะเขาก็จะขายข้างในอาคารกันนะ ด้วยข้างนอกนี่ก็อยู่ไม่ได้นะ มันหนาว ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ข้างในหมดเลยนะ เนี่ย พอออกมาข้างนอกก็จะเจอแบบนี้แหละเนี่ย เป็นบรรยากาศที่เราคิดว่าไฟไหม้นะ ดูมองออกไปข้างนอกนะ ก็จะเห็นเป็นสีแดงๆนะ เดินออกมาทีนะ <laughs> เราตกใจเลยนะ เรานึกว่าไฟไหม้นะ แต่พอดูอีกทีนึง โอ้ย เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ที่มันแปลกตาน่ะ มันแปลกตาจนเราบางครั้งเราก็ตกใจอะนะ ดูความสวยงามนะ เนี่ย แถวนี้ก็จะอยู่ริมทะเลสาบนะ เป็นแม่น้ำของเขานั่นแหละนะ เนี่ย ดูความแปลกตาแล้วก็ดูความสวยงามนะ ซึ่งก็แตกต่างจากบ้านเราเยอะพอสมควรนะ สำหรับเมืองหนาว พาเดินดูนะคะ พาเดินดู พาเดินชม แล้วก็พาเดินเที่ยวของต่างแดนนะคะ แล้วก็เก็บคลิปร้านกาแฟมาฝากนะคะ สำหรับการ ตกแต่งร้านกาแฟนะคะ เป็นเมืองหนาวที่เขาไม่สามารถจะ ขายข้างนอกได้เหมือนบ้านเราไง ก็ เขาจะขายได้ข้างในอย่างเดียวนะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอาคารหมด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน เหมือนตัวบ้านหมดนะ เนี่ยเราก็พาเดินชมของที่นี่นะ เมสโซล่านะคะ เมืองฟินแลนด์นะ สำหรับสะพานนี้นะ สะพานที่เราเดินอยู่เนี่ยก็คือห้ามรถวิ่งผ่านเลยนะ เขาจะให้เฉพาะสำหรับคนเดินเท้าเท่านั้น ที่เดินชมธรรมชาติน่ะ เฉพาะเดินเท้านะคะ เฉพาะเดินเท้าห้ามมีรถวิ่งผ่านนะคะ จักรยานน่ะได้นะ เราก็เห็นเขาปั่นจักรยานได้อยู่นะ เนี่ย บรรยากาศตอนเย็นๆนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าบรรยากาศตอนเย็นๆนะ ก็จะมีเสียงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ เพราะว่าบางครั้งนะ บางครั้งผู้คนเขาก็พาน้องหมามาเดินเล่นเหมือนกันนี่แหละ ดูความสวยงามนะคะ ดูความสวยงามของที่นี่ ก็เก็บคลิปมาฝากนะคะสำหรับช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของที่นี่นะคะ เมืองฟินแลนด์นะคะ เป็นสวนสาธารณะ สวนพักผ่อนแหละ ถ้าเป็นบ้านเราก็สวนพักผ่อน สวนสาธารณะนะ เขาก็จะออกมาเดินเล่นออกกำลังกาย พาน้องหมาน้องแมวมาเล่นนะ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ความชอบของผู้คนนะคะ นี่นะ เราก็เก็บคลิปมาฝากทุกๆคนนะ เจอกันนะคะ อีกหน่อยเจอกันที่ทางรถไฟความเร็วสูงที่เมืองไทยค่ะ